อ่ะนี่ครับ มาอีกคลิปหนึ่งครับเดี๋ยวรอดูว่าจะออกกันได้ไหม นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผมอ้าว ไม่เอาไม้รองก่อนไหม มาแล้วนะต้องเอารองรองดีกว่านั้นครับถ้ารองแค่นั้นนี่ไม่อยู่แน่ นะ รองแค่นั้นไม่อยู่ครับ หาวิธีการครับผมนะ ที่จะเอารถออกครับ รถเจาะครับผมรถขุดรถเจาะเนี่ยครับเนี่ยลอยสับยกขึ้นลอยครับ ลอยแล้วนะแต่ว่ารองล้อหน้าให้มันได้เนี่ยถ้ารองล้อหน้าได้ล้อขวาเนี่ยก็ น่าจะออกได้นะครับ นี่ครับต้องใช้ ตัวค้ำนะครับ ค้ำลงโอ้ฝีมือมากครับ โชะเลยฮะ หาวิธีการที่จะเอา อ่า นี่ครับ นะครับ เหลือล้อหน้าก็ยังเอียงเหมือนเดิมฮะ ตั้งแต่ สี่โมงแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ หกโมงไปกว่าแล้วครับหกโมงกว่าจะทุ่มหนึ่งแล้วนะ นะฮะยังไม่ขึ้นเลยครับแต่ก็ไม่เยอะครับผมนะฮะเก็บเป็นอุปสรรคของการ ทำงานนะครับ ตอนนี้คือจะเอาแผ่นเหล็กฝั่งนู้นครับมารองล้อหน้าฝั่งนี้ครับ ยกแผ่นเพจครับหรือว่ายกแผ่นเหล็ก ไม่ให้แตกอีกบ่ ฮะ โดนลม โดนลม โดนลมครับเสียงออกตกใจเลย นะครับสายแตกอีกรอบแล้ว อ่าสายแตกรอบหนึ่งไปแล้วนะ เอ้ย นะครับยกมาวางข้างหน้านะ อ่ะ วางแล้วก็ต้องดีดครับ โดยดีดนี่ก็ต้องค้ำ นะน่าจะค้ำที่เดิมหรือว่าค้ำเสา ที่เดิมนะครับ เกาะติดทุกสถานการณ์ครับผม เฮ้ย โอ้ตกใจหมดครับ อ่ะค้ำนะครับแล้วก็น่าจะยกครับผมนะอ่าเห็นไหมครับ ยกหน้าลอยสูงแล้วก็เสียบแผ่นเพจ โอ้ยล้อหน้าฝั่งโน้นยุบลงแล้วเนี่ย ใช่ไหม ล้อหน้าฝั่งซ้ายจะยุบลงอีกไหมครับทำท่าเอียงๆนะฮะ อ่ะดูรอบนี้จะออกได้หรือเปล่าเนาะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่จะเอาออก อ่ะรอดูครับ อ่าจะใส่เกียร์แล้วก็จะเดินออกได้ไหมนะครับ มาแล้วครับง่ายๆเอ้ย เอ้ยไม่ได้ ไม่ได้รองแผ่นเหล็กฝั่งโน้นอีกแล้วครับอืมยับเลยครับ เอียงอีกแล้วพี่น้อง งานอีกแล้วงานอีกแล้ว ทำท่าจะดีอยู่แล้วครับเมื่อกี้นะแหม เอาอีกแล้วครับเอียงข้างหนึ่งเพราะว่าน่าจะเตลิดแผ่นเหล็กครับ กำลังกำลังปรึกษาหารือกันนะครับตอนนี้นะ ก็ภาวนาขอให้ขึ้นได้ง่ายครับผมเนี่ยรถติดก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมีอุปกรณ์ อ่าเยอะพอสมควรนะนะครับ ต้องดูให้ดีก่อนครับรองให้เสร็จทุกที่ก่อนนะนะครับถึงจะออกมานะครับได้ถ้ายังรองข้างหนึ่งเสร็จยังข้างหนึ่งยังไม่ได้รองนี่ เดี๋ยวว่าไม่ได้แน่นอนเพราะว่าดินมันน่วมหมดแล้วครับ อ่ะนะครับ คลิปนี้ก็ อ่ะจะออกได้ไหมครับมารอชมกันนะ ต้องค่อยๆฮะ ถ้ามาแรงก็คือทางมันแคบไหม เอ้ยเอ้ย เออเรียบร้อยครับโอเคเลยครับ ขึ้นมาก่อนพอพอพอ วางสายไฟด้านบน อ่าขยับขยับรถกระบะออกก่อนไหม อ๋อ นี่โอเคเรียบร้อยครับ แหมกว่าจะได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยฮะสำหรับรถติดครับ ก็เอาใจช่วยเลยครับผมนะดีใจด้วยที่ รถขึ้นมาได้ครับผมนะ ต้องถอยออกครับผมเพราะว่าพื้นที่มันแคบนั่นเองครับ ขึ้นมาสำเร็จเรียบร้อยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ